กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันนะครับ ผมรู้ว่าคุณคิดถึงผมแบบมากๆเลยแหละ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเลย ก็ต้องขอโทษ <coughs> คุณผู้ชมด้วย <coughs> ด้วยนะครับ พอดีเนี่ยผมหายไปนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ รีวิวอัปเดตกันตามภาษาของช่องเราเลยนะครับ ซึ่งอัปเดตเนี้ยเนี่ยมันก็มีเกาะใหม่มาใช่ไหมนั่นแหละ คือเกาะใหม่เนี่ยนะครับ ยิ่งเราเนี่ยไปตีมอนเวล ใกล้เคียงหรือว่ามอนเวล 2425 เนี่ยมันก็จะ drop ของนะฮะ ซึ่งมันก็คือไอ้นี่นั่นเองนะครับทุกคน อยู่ไกลซะด้วยชิบหาย นี่มันคือ heart นะครับหัวใจ ซึ่งถ้าคุณสงสัยว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ ผมมีคำตอบให้คุณทันทีเลยนะฮะคุณแค่ตามผมมานั่นแหละเฮ้อ ก็นะครับมันใช้อย่างนี้นี่เอง นี่เลย Valentine Shop นะครับ มีให้แลกของมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นเลดรีโล หรือเบรีจำนวนน้อย ผมว่า 20,000 กับ 20นี่ไม่คุ้มนะ เราไปรับ quest อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ตัง 50,000 เปลี่ยนผลกิโลผลอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็จะมีอันผลเสือดงเสือดาวนะฮะไปฟาร์มกันได้ครับ แต่อย่าใช้โปรผมขอร้องขอแค่นี้เลยใช้โปรผมเกลียดโปรมากนะครับ โอเค ผ่านไปสำหรับเรื่องของอันนี้ ต่อมานะครับผมเป็นการมีผลใหม่ แล้วก็ไม่ดิผลเดิมแต่ว่า rework นะครับ ก็คือผลนี้นั่นเองนะครับ เป็นผล love นั่นเอง ราคาอยู่ที่1,300,000นั่นเองครับ อยู่นี่ ต่อจากผลพระเลยนะครับ เลยนี่ผล natural โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผล love เนี่ย skill เป็นยังไงบ้างนะครับ skill แรกนะครับผมชื่อว่า Heart Shot เป็นการยิงระเบิดตุ้ม และศัตรูจะตีเราเบาลงด้วยนะครับ เห็นไหมตีทีละ400ท่าสองครับ Cupid Zone ครับผมนะ ก็จะเป็นเรียกหัวใจแล้วก็มีฝนหัวใจนะครับประมาณนี้ แล้วก็สามารถกดท่าบินได้ ท่าบินก็สามารถบินแล้วก็ใช้ skill ได้นะครับทุกคน นี่ โอ้ยเผากูลชิบหายวายปวง มันก็ไม่เท่าไรนี่ มา นี่เดี๋ยวผมใช้ผลลักนี่ครับ มันจะสร้าง damage เบาลง นี่
Watch on my wrist, but I want that.
อย่างที่บอกครับท่าหนึ่งครับเมื่อยิงโดนนะครับ มันจะสร้าง damage เบาลงครับผมนะ แล้วก็ทุก skill เนี่ยเมื่อใช้นะครับ ก็จะสามารถใช้ขณะเคลื่อนที่ได้ ตาย ตายเลย ท่าแรกครับก็ยิงตุ้ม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 เหมือนเดิม ท่าสองก็กรงนก ท่าสามนะครับ remodel ครับผม overheat นะเดี๋ยวผมซูมให้ดู <coughs> ยิงไม่โดนด้วยชิบหาย ส่วนท่านี้นะครับเป็นท่าบินนะครับ นี่ จะเป็นการโหนนะครับ เหมือนกับโดฟามิงโก้ที่ใช้เลย ต่อมา ulti ครับผมนะ เป็นการยิงแบบนี้ <coughs> โอ้ยมันก็เอาให้ได้เนาะ มาเดี๋ยวเราสู้ด้วยผลนี้เลยนะครับ เอื้อ เรียบร้อย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย